ผมจะย้ายรถเหมืองใหญ่ๆนะผม วันนี้จะย้ายขึ้นหาโรเบตที่รับน้ำหนักได้มากที่สุดนะผม มาดูกันว่ามันจะไปได้หรือเปล่าไปดูครับผม เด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  นี่ครับผม เนี่ยตอนเราทำนาเราก็มาทำนาแปลงนี้ใช่ไหม ขอให้แมปนี้มันไปอยู่ในฟาร์มยี่สิบห้าอีกสักทีได้ไหม ผมว่ามันจะสุดยอดมากเลยครับดำนานี่โอ้โหดำนากันกระจายอะผมมองว่านะถ้าแบบนี้ไปอยู่ในฟาร์มยี่สิบห้าอีกสักรอบหนึ่งนะผม โอ้โหแล้วน้ำแห้งได้ไงครับเนี่ยโอ้โหผมว่าน่าจะดำนากันมันเลยอะ น้ำแห้งเฉยเลยคุณผู้ชมนะครับผม โอ้โหอันนี้มีร่องน้ำด้วยนะครับ แหมถ้ามันแบบว่าไปอยู่ใน ฟาร์มยี่สิบห้าอีกสักรอบหนึ่งเนาะคุณผู้ชมเนาะแบบนี้เนาะ อยากให้ไปอยู่นะเอาเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นเจ้า คันนี้นะครับผมคันดีคันเดิมนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนสีหน่อยแล้วกันนะครับ อืมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับผม น้ำเงินขาวได้ปะอุ้ยไม่ได้นี่ว่ะโอ้มันเปลี่ยนสีให้เอง เหลืองน้ำไอ้ส้มน้ำเงินเหลือง สีส้มน้ำเงินแดงน้ำเงินได้ปะ อ๋อเอาเป็นอ่ะสีแดงแดงน้ำเงินก็โอเคอยู่นะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสี สีเขียวได้ปะ ดีมันดูไปเข้ากันจังเลย สีดำสีเหลืองก็ เอาออกเป็นทางแดงๆแล้วกันอ่า ไม่เข้าชิบหายเอาสีส้มแล้วกันนะไป แล้วก็ผมจะใช้เป็นหางตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปวัดดูก่อนว่ามันยาวสักเท่าไหร่ อ่าอ่าหางนี้น่าจะโอเคนะผม หางนี้ก็ใช้เป็นสี สีออก อ่าสีสีน้ำเงินนี่แหละอ่ะมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้หัวนะผมหัวลากหัวลากเรามีไหมหัวลากอะ หัวลากเรามีหรือเปล่าครับอ้านี่ไงหัวลากเราขนอะไรอยู่อ้าวหัวลากว่างซะด้วย หัวลากมันว่างซะด้วยอะเด้นะครับผม ว่างแบบนี้ชิวๆแบบนี้ไม่มีอะไรทำแบบนี้เราต้องดูคอนเสิร์ตมา ไม่พร้อมสักทีไอ้นี่มัน search มา search มานะมันมันไม่มีคำว่าดูดูคอนเสิร์ตมานะครับผม มาแล้วมาแล้วอุ้ยทำไมมันดูแคบทำไมมันดูแคบจังวะ ทำไมมันดูแคบจังวะ ทำไมมันดูแคบจังวะคุณผู้ชม อ่ะ อ่าโอเค ทำไมมันดูแคบจังวะเนี่ยขึ้นไปขับก่อนนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชึบ อ่า ขยายได้ป่ะลูกพี่ผมว่าไม่น่าได้เดี๋ยวลองลองวัดดูก่อนนะ โอ้โห โอ้ยหางสั้นก็ได้นะเนี่ยเอาตรงเนี่ย โอ้ยผมว่าย้ายได้สองคันเลยนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นสองคันได้แต่ผมจะจัด โอ้โหเหยียบแผ่นป้ายโอ้ หางตัวนี้ดีดีกว่าไอหางยาวอีก โอ้มันย้ายได้สองคันเลยนี่นาใช่ไหม โอ้โห ไม่ธรรมดานี่หว่า ไม่ธรรมดาจ้าเอ้ยไม่ธรรมดา ไหนวะ นี่ไงนี่ไงอีกคันหนึ่งนี่ไงโอ้โห ไอ้นี่ออกไปเลยเนี่ยไอ้เนี่ยโอ้โหไม่ไม่ได้เรื่องเลยหางตัวเนี้ยไม่ได้เรื่องจริงนะครับผม อ่าเดี๋ยวสองคันไปเลยนะครับผมนี่ครับ ไอหางนั้นก็แบบย้ายแบบย้ายอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือย้ายทางแคบไม่ได้เลยนะครับผม ตั้งลำก่อนนะครับ อันนี้ต้องให้คนดูให้นะครับผม เหมืองในฟาร์มยี่สิบสองนี่คือแบบ ซับซ้อนมากๆนะครับ ขยายได้ปะผมลืมเหมือนกันนะเนี่ย มันขยายได้ปะวะ ขยายได้เปล่า กด กดอะไรวะกด X เหรอ กด X มันก็เอาขึ้นไง กด X ก็เอาขึ้นนะผมกด เหมือนจะขยายไม่ได้นะครับอืม กด I ก็ไม่ใช่ น่าจะขยายไม่ได้แหละไป โอ้โหเดี๋ยวมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยโอ้โห ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มันต้องดูคอนเสิร์ตมา ดีโห เฮ้ยจะมาที่บ้านคือตัวเรานะ จบ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันนะครับโอ้โหยิ่งใหญ่มากครับผม โอ้โหลากรถเหมืองได้แบบ ลากรถเหมืองได้แบบแน่นๆน่ะผู้ชมบอกได้เลย โอ้โห มาครับผมเออจบเจอจบ ที่น่าจะเจอจบเจอเจอ เต็มถังครับรถน้ำมันรถเหมืองเต็มถัง โอ้ยแมงวัน ตอมตาตอมหน้า เจอศิลปินเดียวเจอ นี่มันต้องเพลงนี้มันต้องเพลงนี้ลูกพี่มันต้องเพลงนี้อ่ามันต้องเพลงนี้นี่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 มันต้องเพลงนี้มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้แต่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 เจอ เจอเจอ เจอเจอเจอ เฮ้ เฮ้เจอเจอ เจอเจอ เจอเจอ เจอ มาครับผมโอ้โห เจอโอ้โหใหญ่มากคุณผู้ชม นี่มันต้องมันต้องอีกหนึ่งมันต้องอีกหนึ่งเนี่ยแต่เรา เออ เจอเจอเจอเด้ รถแห่ครับผมแห่แห่รถเหมืองครับผม ดี ดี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  เจอเจอไหวไหมครับไหวไหมครับผม โอ้โหไม่ไหวแล้วเนี่ย เจอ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  ไหวปะเนี่ยอือหนักจัด หนักชุมัดเลย เจอ จัดไปจัดไป จัดไปครับผมจัดไป เฮ้ย โอ้โหไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวเชียวหรอ ไหวอยู่ไหวอยู่เอาเรื่องอยู่ โอ้ดูทุกล้อโอ้โหรับน้ำหนักได้แบบเยอะมากเลยนะครับล้อแบบนี้ โอ้โห โอ้โห สามชาติยาวๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันดิ เด เด ดีอืมอืมอืม มองไม่เห็นทางมองไม่เห็นทาง เอ้ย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  มองไม่เห็นทางเลย เดาเดามาอุ้ยมันใหญ่จริงนะผู้ชมดูดิ มันใหญ่มากๆเลยน่ะดูดิ ใหญ่เกิน อุ้ยแมงวันอุ้ยโทษที ผมหมั่นไส้มันชิบหายตอมหน้าตอมตาตอมหูอยู่เนี่ย โทษครับผม เอาเข้าเรื่อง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  เฮ้ยมันมีแมงวันอยู่ตัวหนึ่ง นะครับผม เฮ้ยเกือบเลยเกือบเลยพระเจ้าผมเกือบตรงมาแล้วเมื่อกี้ นึกได้พอดี แฟบอืด อืดโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืดไม่ไหวไม่ไหวเรียบร้อยหมดไหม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 หมด หมดหมดหมด โอ้โห อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อืมแมงวันเนาะ เดี๋ยวไม่ไหวเอาผมว่าผมเราต้องดึงว่ะ อืมอ่า เราต้องดึงช่วยนะผม ไม่ไหวอีกเราต้องดึงช่วยนะครับโอ้โห ลงแค่นี้ยังไม่ไหวผมว่าเนินเนินนั้นจะไหวไหมเนี่ย เนินหน้าเนี่ยจะไหวไหมเนี่ย โอ้ลอยลอยเลยล้อลอยเลย ตอนผมว่าส่วนมากมันไหวนะแต่ว่าเหมือนกับว่ามัน เหมือนกับว่ามัน ล้อมันลอยอ่ะ นะผมล้อมันลอยล้ออันลอยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราลุยกันเลย อัดสองครับอัดสองโชว์ ผมอัดสองโชว์ไปเลย อยากเห็นรถเหมืองวิ่งดินไหมคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดู เดี๋ยวต่อจากนี้เลยนะครับ รถเหมืองก็ต้องวิ่งอยู่เหมืองประดาประดาอยู่แล้วจะมาล่อ เออทำไมหักเลี้ยวไม่ได้วะ อ๋อเราจะไปเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวรถเหมืองก็ต้องวิ่งในเหมืองประดาประดาอยู่แล้วอ่ะดาโอ้โหโอ้โหไหวปะเนี่ย โอ้โหแค่นี้ยังติด เอาละดีครับเนินนี้ต้องส่งนะผมถ้าไม่ส่งไปไม่ไหวนะครับ ถ้าไม่ส่งไปไม่ไหวนะผมบอกไว้ก่อนนะลูกพี่พี่ต้องเอาให้ไหวนะลูกพี่นะ พี่ไม่ส่งพี่ไปไม่ไหวนะ อือส่งไปครับส่งไป ส่งไปยาวๆครับ ตามจริงไงแบบเนี้ยต้องมีตัวรับน้ำหนักนะครับผู้ชม ต้องต้องมีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าทำตัวรับน้ำหนัก คลิปหน้าเดี๋ยวใส่ตัวรับน้ำหนักมา อันนี้แบบโอ้โหเพียวๆเลยอ่ะเออ ไม่เป็นไรไม่ทันละ ฟื้อจืดจืด อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนแสงแดดก่อนนะแดดมันอะไรครับเนี่ย แดดมัน เออนี่แดดมันต้องสิบเอ็ดโมงอย่างนี้ดิโอ้โห ไปต่อครับไปต่อเออ มันต้องมีตัวเอาเอาอันที่จริงต้องมีตัวรับน้ำหนักนะครับไม่ใช่แบบว่า มาเพียวๆแบบนี้โอ้โหรถที่รับน้ำหนักก็คือรถสิบล้อเราเต็มเลยนะผม เออแล้วรถเรามันไม่ได้รับแรงกด น้ำหนักขนาดนั้นนะครับ ยาวๆครับยาวๆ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 อัดมาเลยครับอัดมาเลยอัดมาเลย เอออัดมาเลย โอ้ย เว้อมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บโอ้โหวุบโอ้ย เว้ยจึ๊บโอ้โห โอ้ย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 โอ้ โอ้ย เอาเรื่องนะเข้าป่านิดหน่อยนะผม เออโอ้โหเนินนี้จะไหวปะเนี่ย อืม เนินนี้จะไหวปะเนี่ย ไหวอยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้ย โอ้โหมันอืดที่ป่าเลย อืมเดี๋ยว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 ค่อยดูเนินนี้นะครับ นี่เนินเนินข้างหน้าเราเนี่ยอุ้ยอุ้ยเหมือนจะหมด หมดปะเนี่ยไม่หมดนะอย่าเพิ่งหมดนะอย่าเพิ่งหมดนะ อย่านะอย่านะอย่านะ อืมทั้งวันเลยแมงวันตัวนี้เนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลย ใกล้ลงเนินแล้วเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยโอ้โหเนินสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกพี่ อยู่ยางแบนแล้วมั้งเนี่ย เนินสุดท้ายแล้วเนินสุดท้ายแล้วลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลยเออเออนั่นละนั่นละนั่นละอืม แฟบดีครับผมนี่เลยครับเอาแล้ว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 เฮ้ย ฮึบดีโอ้โห ดีเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้ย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  นี่โอ้โห สุดจัดบอลบอล สุดปอโอ้ยเสียหลักเสียหลักโอ้ย ฮะ อุ้ยเสียหลักเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห อันตรายมากเลยครับโอ้โหเสียหลักเลยอ่ะ โอ้อันตรายจริงอันตรายจริงเสียหลักอย่างนี้เลยนะครับผม อุ้ยเสียหลักเลยครับผม ดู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 ล้อล้อมันเลี้ยว เสียหลักเลยนะโอ้แต่ไปได้เพราะว่าลงเนินไงโอ้ลุยน้ำ ลุยน้ำลุยน้ำ ชืบเลี้ยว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 หิน หมดเลย โซนหินคือหมดเลยครับผม ไม่น่าขึ้นอ่ะดูจากทรงแล้ว ไม่น่าขึ้นอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห มันไปได้ขึ้นแต่ตรงเพชรอ่ะ อือหืออือหือ โอ้โห อือ เอ๊ะ <laughs> ไม่น่าขึ้นอ่ะอือโอ้โห อืม มาเดี๋ยวผมจะ โอ้เราขยับไม่ได้อีกอะไรครับเนี่ย มาขยับได้ละ เอาแล้วมึงไม่เอาหางลงแล้ว มันเอาหางลงยังเนี่ย ลงแล้วนะ ลงครับผม อ่า ปลดล็อกเชือกออกแล้วนะโซ่นะปลดล็อกเบลต์ออกแล้ว ก็ดูว่าล้อใหญ่ๆมันโหดปะ โอ้ยดูว่าจะขึ้นได้ แหมถ้าเกรเดอร์ขึ้นได้นะ ล้อมันใหญ่มันโหดไง โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่ไม่หมายถึงไอ้เพียงวันเนี่ยมันเป็นอะไรของมันเนี่ย มีคนคอมเมนต์บอกว่าแรงจนฟิสิกส์งงนะผม คือแบบว่า คือผมเอารถขึ้นตรงเนี้ย คือมันแรงมากๆนะครับ แรงจนแบบฟิสิกส์งงอะ สูตรฟิสิกส์ยังงงอะ <laughs> มันขึ้นได้ไงวะ มันขึ้นได้ไงวะเนี่ย สูตรฟิสิกส์ยังงงอะชุบดีเอ้ยดี ไอ้ลงอะมันธรรมดาเกินไปแต่ไอ้ขึ้นนี่สินะครับผมไอ้ขึ้นนี่สุดยอดมากนะครับผม ช่วยดีอู้อุ้ย ตุ๊กตาล้มลุก โอเคผมประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ อ่าโอ้โหตรงนี้มันเปลี่ยนใหม่นี่ว่า ตอนแรกมันไม่เป็นแบบนี้ตอนแรกมันเป็นจะเป็นสองช่อง นะครับผม สวัสดีครับ